โรงเรียนบ้านวังไคร้มิตรภาพที่ 102 ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ. ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านวังไคร้มิตรภาพที่ 102 ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 3 ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต 1 แต่เดิมใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาล ตำบลยางโอง 2 บ้านวังไคร้ อาคารเรียนเป็นแบบชั่วคราว สร้างด้วยความร่วมมือของประชาชน เปิดสอนและได้รับอนุญาตจัดตั้งเมื่อวันที่ 15 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2477 ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2568 ทั้งสิ้นรวม 60 คน แบ่งเป็นระดับประถมวัยจำนวน 12 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 48 คน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 12 คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารโรงเรียน 1 คน ครูประจำการ 6 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน 1 คน นักการภารโรง 1 คน แม่ครัวประกอบอาหาร 1 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายเอกชัย เฟืองพึ่ง จัดโครงสร้างการบริหารตามหลักกระจายอำนาจ โดยแบ่งโครงสร้างการทำงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานบุคคล และในระดับห้องเรียน จัดให้มีครูประจำชั้นครบทุกชั้นเรียน มีคณะกรรมการนักเรียนระดับโรงเรียน ทำหน้าที่สภานักเรียนและหัวหน้าชั้นเรียน ปรัชญาของโรงเรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ รู้อภัย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี มีคุณธรรมจิตอาสา สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาด สดใส สมวัย อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีวินัย ใส่ใจคุณธรรม สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 ผลการประเมินซา ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการมาวิเคราะห์และวางแผนการทำงาน เพื่อปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น ดังจะได้รายงานการประเมินให้ทราบดังต่อไปนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก จุดเน้น เด็กมีความพร้อมในการศึกษาขั้นต่อไป ผลการประเมินอยู่ในระดับดี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ จุดเน้น การบริหารแบบมีส่วนร่วม ผลการประเมินอยู่ในระดับดี มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ จุดเน้น จัดประสบการณ์ที่เน้นพัฒนาทั้ง 4 ด้านอย่างสมดุล ผลการประเมินอยู่ในระดับพอใช้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน จุดเน้น การอ่านออกเขียนได้ ผลการประเมินอยู่ในระดับดี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ จุดเน้น การบริหารแบบมีส่วนร่วม ผลการประเมินอยู่ในระดับดี มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเน้น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมินอยู่ในระดับพอใช้ การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว มีน้ำหนักส่วนสูง และรูปร่างสมส่วน ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย โดยครูประจำชั้นชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนักเรียนทุกภาคเรียน จัดอาหารกลางวันที่สะอาด ครบ 5 หมู่ จัดให้มีอาหารเสริมนมทุกวัน มีการทดสอบสมรรถภาพ การเคลื่อนไหว ทรงตัว บันทึกผลพัฒนาการของผู้เรียนสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมการเคลื่อนไหว ให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง สมวัย อย่างหลากหลาย ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา มีความสามารถในการอ่าน คิด มีความคิดสร้างสรรค์ โรงเรียนผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมวัย ปีที่ 3 ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เช่น การทดลองวิทยาศาสตร์ เล่านิทาน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนได้พัฒนานักเรียนด้านการฟัง การอ่าน การเขียน และการสื่อสาร ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยดำเนินตามนโยบายลูกพระเจ้าตาก อ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้นักเรียนมีความพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีทางด้านอารมณ์ ร่าเริงแจ่มใส มีความสุข รู้สึกปลอดภัย รู้จักการควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ เข้าร่วมกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมความกล้าแสดงออกที่โรงเรียนจัดขึ้น เช่น กิจกรรมวันเด็ก วันแม่ วันภาษาไทย วันคริสต์มาส ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม ได้จัดกิจกรรมภายในและภายนอกห้องเรียน ให้แก่นักเรียนอย่างหลากหลาย ให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบ เช่น การทิ้งขยะให้เป็นที่ ภายใต้โครงการโรงเรียนปลอดขยะ การแต่งกายที่ถูกระเบียบของโรงเรียนในแต่ละวัน การแต่งกายผ้าไทยทุกวันศุกร์ และการปฏิบัติตนตามข้อตกลงในชั้นเรียน มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษาจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดให้มีการประชุม วางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกาศมาตรฐาน และค่าเป้าหมายสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ความสามารถ มีความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เป็นที่ปรึกษาและร่วมมือร่วมใจทำงานเพื่อส่วนรวม มีความเสียสละ อุทิศตนในการทำงาน พร้อมทั้งเป็นผู้นำทางวิชาการ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เป็นอย่างดี โดยใช้การบริหารงานภายใต้ WKS Model ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูหรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารจัดทำแผนงาน และดำเนินงานการพัฒนาครูหรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรพัฒนาตนเอง มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรม PLC ครูได้รับรางวัลการประกวดผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โครงการเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะทางสมอง EF ของเด็กปฐมวัย ในการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาระดับชมเชย ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการกำหนดแผนและปฏิทินการนิเทศภาคเรียนละ 2 ครั้ง ปีการศึกษาละ 4 ครั้ง แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ และรายงานผลการนิเทศเพื่อนำข้อเสนอแนะ ข้อดีต่างๆ มาร่วมวางแผนการพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และมีการประเมินผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โดยสถานศึกษามีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้สื่ออย่างหลากหลายในการจัดการเรียนการสอน โดยอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียงและคำนึงถึงความปลอดภัย มีการจัดทำสื่อการสอน และมีทะเบียนสื่อและรายงานการใช้สื่อของครูผู้สอน ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งในและภายนอกห้องเรียนที่ปลอดภัย อยู่ในสภาพดี แข็งแรง เช่น สนามเด็กเล่น มุมของเล่นในห้องเรียน มีแผนและมาตรการตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัยอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ จัดให้มีสถานที่ต่างๆ ที่มีความปลอดภัย เช่น โรงอาหาร ห้องพยาบาล ติดตามเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพของนักเรียน โดยครูประจำชั้นดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ครูประจำชั้นสังเกตและบันทึกพัฒนาการหรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง จัดทำสมุดบันทึกพัฒนาการเด็ก นำข้อมูลจากการเยี่ยมบ้าน จากการสอบถามผู้ปกครอง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการส่งต่อเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ชุมชนและต่างโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้และประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อพัฒนาปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน กิจกรรมวิทยาศาสตร์ โครงงานอาชีพ มีการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูหรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูประจำชั้นมีการประเมินผลพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนพัฒนาการศึกษา